นายวีระ สมความคิดเลขาธิการเครือข่ายประชาชนต้านคอร์รัปชันโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ว่าไอ้คุณโบ้ยังบังอาจโกหกไม่หยุดเลยนะมึง กูเชื่อว่าคุณมึงต้องโดนบีบให้ลาออก เนื่องจากก่อนหน้านี้คุณมึงยังเกาะเก้าอี้แน่น ไม่มีท่าทีจะแสดงความรับผิดชอบ ด้วยการประกาศจะลาออกแต่อย่างใด แล้วจู่ๆคุณมึงก็มาประกาศลาออกอย่างง่ายๆ แต่ยังแถอย่างหน้าด้านๆอีกว่าเป็นการลาออกเพื่อพิสูจน์ความจริงในกรณีคลิปเสียง และยังโกหกว่าได้ทำหน้าที่ในเรื่องแก้สลากกินแบ่งรัฐบาลเกินราคาเสร็จสิ้นแล้ว ไอ้โกหก ทุกวันนี้สลากกินแบ่งรัฐบาลทุกที่ทุกแผงทุกแห่งทั่วประเทศ ยังขายเกินราคา 80 บาท นี่คือความจริงและเป็นหลักฐานที่ยืนยันว่า คุณมึงยังทำหน้าที่ในการแก้ราคาสลากไม่สำเร็จ อีกหนึ่งประโยคที่คุณมึงกล้าพูดออกมาอย่างไม่ละอายแก่ใจ ไม่ละอายต่อฟ้าดินก็คือ คุณมึงบังอาจพูดออกมาได้ว่า คุณมึงทำงานการเมืองมา 30 ปีไม่เคยทุจริต ไม่มีผลประโยชน์แอบแฝง ในเมื่อคุณมึงกล้าโกหกตัวเอง กล้าโกหกคนทั้งโลก ในวันเสาร์ที่ 23 เมษายน 2565 มีการประชุมใหญ่ของพรรคเสรีรวมไทย กูก็จะเอาหลักฐานเกี่ยวกับการที่คุณมึงใช้อำนาจหน้าที่ไปหาประโยชน์โดยมิชอบ ไปยื่นให้ท่านพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ เตมียเวสประธานคณะกรรมาธิการปปช.สภาผู้แทนราษฎรทำการตรวจสอบและดำเนินการตามกฎหมายกับคุณมึงจนถึงที่สุด เตรียมรับผลกรรมได้เลยมึง ทางด้านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีกล่าวถึงการลาออกของนายเสกสกล อัตถาวงศ์ลาออกจากผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีและประธานอนุกรรมการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาการเสนอขายหรือขายสลากกินแบ่งรัฐบาลในราคาเกินกว่าที่กำหนด ยืนยันว่าไม่ได้ไปบังคับอะไร เขารู้ว่ามีปัญหาไม่อยากให้นายกเดือดร้อน มาขอลาออกเอง เพื่อไปแก้ไขปัญหาในทางของตัวเองถามว่าอนาคตทางการเมืองได้มีการพูดคุยกับนายเสกสกลหรือยัง พลเอกประยุทธ์กล่าวว่าไม่ได้คุยบอกว่าเป็นเรื่องของวันหน้า วันนี้เขาขอทำหน้าที่ตรงนี้ ที่ได้เริ่มต้นไปแล้วถือว่าได้ทำงานสำเร็จในขั้นต้น และเมื่อมีปัญหาเกิดขึ้น ขอเวลาไปแก้ไขปัญหาให้เกิดความเรียบร้อย
คือจริง ๆ แล้ว คณะกรรมการเนี่ยไม่ใช่แรมโบ้มาทำคนเดียวหรอกเนาะ เขาเป็นอนุหนึ่งในอนุกรรมการอยู่ 2-3 คณะในนั้นนะ แล้วก็หัวหน้าตรงนี้ก็รู้สึกเป็นรัฐมนตรีสำนักนายกใช่ไหม แต่ไม่ได้ทำงาน ในฝ่ายการเมืองอย่างเดียวนะทำงานร่วมกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ กับกองสลาก และก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปหาต้นตอว่ามันแพงตรงไหนยังไง ก็มีหลายอย่างที่สอบพบแล้วว่ามันมีปัญหาตรงโน้นตรงนี้ ก็มัน มีอะไรยิบยับเลยล่ะนะตอนนี้แรมโบ้เขา เสกสกลเขาก็รายงานสรุปมาแล้วนะ ผ่านทางท่าน รัฐมนตรีว่าการมาแล้ว สำนักนายกนะ ก็มีหลายประเด็นด้วยกันโดยเฉพาะในเรื่องของ โควต้าลอตเตอรี่ใช่ไหมที่แจกไปยังผู้ประกอบการรายย่อยส่วนหนึ่งกับอีกส่วนหนึ่งที่แจกจ่ายไปสมาคมต่างๆนะอันนี้คือประมาณทัก31ล้านฉบับมั้งสมาคมอะไรต่างเหล่านี้นะ อีกอันนึงก็ประมาณทัก เท่าไหร่ อีกเท่าไหร่นะ เมื่อกี้31ใช่ไหม ที่เหลือจาก100 ล้านนะมันก็จ่ายไปบุคคลไง ก็ไปตรวจสอบพบว่ามีการไปรวม เล่มกัน นะโดยผู้ที่รับฉลากบางทีก็ต้องตรวจสอบนะ ว่าใช่จริงหรือไม่จริงบางทีแล้วไปขายเองหรือเปล่าหรือไปให้เขาไปรวมที่ไหนอะไรยังไง มันถึงตามไปสู่ในเรื่องของ อะไร ที่ดำเนินคดีกันอยู่ตอนเนี้ย นะ แล้วต้องไปตรวจสอบข้อเท็จจริงในเรื่องของผู้ค้าสลากรายย่อยที่ขึ้นทะเบียนไปแล้วเนี่ยใช่ตัวจริงหรือเปล่า ใช่ไหมแล้วมันส่งมาจังหวัดไหนแล้วทำไมต้องไปรับสลากที่จังหวัดอื่นอะไรอย่างเงี้ยมันมีรายละเอียดปลีกย่อยเยอะ นะทางเสกลเขาที่เขาผมไม่ได้บังคับอะไรเขารู้ ว่า มีปัญหาเขาไม่อยากให้นายกเดือดร้อนเขาก็มาขอลาออกเองนะเพื่อไป แก้ไขปัญหาในทาง ของเขาอะนะ ในเรื่องของอะไรคณะกรรมการกรรมาธิการอะไรของเขาให้เรียบร้อยนะ เขาก็ยืนยันว่าเขาจะทำอย่างเต็มที่นะ ก็ไม่อยากให้นายกเสียหายแค่นั้นเอง
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube matichon TV เพียงแค่สแกน QR Code ได้เลยครับ